โอ๊ย
น้องบ้า พี่แค่ให้แกไปซื้อลิปสติกแค่แท่งเดียว แกถึงขั้นต้องบล็อกไลน์พี่เลยเหรอฮะ
พี่ใจเย็นๆก่อนนะครับก็แฟนผมมันไล่บล็อกไลน์ผู้หญิงที่อยู่ในไลน์ผมหมดเลยอะ
แล้วแกไม่บอกเขาเหรอว่าพี่เป็นพี่สาวแกอะ
ผมบอกไปแล้วพี่แต่แฟนผมไม่ไว้ใจอะดิ พี่ครับ พี่เป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ ทั้งสวย ทั้งรวย พี่อย่าไปถือสาแฟนผมเลยนะ นะพี่นะ
ก็ได้ แต่อย่าให้มีครั้งหน้านะ
พี่ผมใจดีที่สุดเลยครับ พี่ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัด1 อาทิตย์ ถ้าผมจะให้ซีมาพักที่บ้านเราได้ไหมครับ
ได้สิ พี่จะได้ช่วยแกสแกนด้วยว่าเขาเหมาะที่จะเป็นสะใภ้บ้านนี้หรือเปล่า
ขอบคุณนะครับพี่ พี่ทั้งสวยทั้งใจดีมากเลย
รีบไปซื้อลิปสติกให้พี่เลยนะ
ได้เลยครับผมจะซื้อมาให้หลายๆแท่งเลย เอาสีอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้า
คุณคือ
นี่แฟนน้องอาติใช่ไหม พี่กำลังทำกับข้าวเสร็จพอดีเลยอะ
อ๋อ แม่บ้านพี่อติใช่ไหม งั้นก็ เปลี่ยนรองเท้าให้หน่อยสิ
รองเท้าก็อยู่หน้าบ้าน ทำไมไม่เปลี่ยนเองล่ะคะ
นี่เป็นแค่แม่บ้านก็ต้องรับใช้สิจะมาสั่งเจ้านายได้ยังไง
นี่น้อง
ใครน้องเธอฉันไม่มีน้อง งั้นก็กระเป๋าไปเก็บ ส่วนรองเท้าเนี่ย ถ้าไม่ถอด ฉันก็ใส่มันแบบนี้แหละ สวยจัง
นี่มันไม่ใช่ห้องของคุณนะ มาเลือกของคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงอะไร้มารยาท
อนาคตบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นของฉัน ของทุกอย่างเนี่ยก็ตกมาเป็นของฉันอยู่ดี เป็นแค่แม่บ้านอย่ามาสารแหน่ได้ปะ ถ้าพี่อติกลับมา ฉันจะให้เขาไล่เธอออกแน่นอน
อติ แฟนแกคนนี้พี่อาจจะต้องพิจารณานานหน่อยนะ แกรีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับมาที่บ้าน
พี่ซี ทำไมบ้านพี่มันรวยอะไรขนาดนี้ โอ้โห ไวน์นี้มันต้องอร่อยแน่เลยพี่
ไอ้นี่นี่เห็นเหล้าไม่ได้เลย
แม่
โอ้ ย ทำไมกระเป๋ามันเยอะขนาดนี้วะคนอะไรสะพายกระเป๋าตั้งหลายใบโอ้ยตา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 ย โอ้ยใบนี้สวยมากเลยอะลูก โอ้ยน่าจะหลายตังค์อะเนี่ย
ถ้าแม่อยากได้เนี่ยแม่เอากลับได้เลยนะคะ
จะดีเหรอนี่มันของไอพี่สาวแฟนเองนี่นะ
ไม่ดีตรงไหนคะแม่ พี่สาวอติแก่ก็แก่แถมยังโสดอีกนะแม่ ถ้าซีได้แต่งงานเข้าบ้านหลังนี้ ของทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นของซี
ไอ้ซีลูกรักของแม่ นี่แม่อยากได้มานานแล้วกระเป๋าแบบเนี้ย
ไปได้เลยค่ะ
เฮ้ย thank you thank you thank you เฮ้ย แตงบอก เอา
นี่พวกคุณเป็นใครอ่ะเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
Sorry
บุกรุกแบบนี้ฉันสามารถแจ้งตำรวจได้นะ
นี่เป็นอะไรเนี่ย ฉันแค่พาครอบครัวมาเยี่ยมบ้าน เธอเป็นแค่แม่บ้านเกี่ยวอะไรด้วยหรอ
ใช่ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
พี่ซี ไวน์ขวดเนี้ย open เลยได้ไหม
โอเพนได้เลย
ลูกกูนี่มันภาษาปากีสดีจริงๆเลย
เกรดหนึ่งเลยนะแม่
ไวน์ยี่ห้อนี้มันแพงมากเลยนะ พวกคุณแน่ใจเหรอว่าจะเปิด
แน่ซะยิ่งกว่าแน่ครับ
คนต่ำๆอย่างเธอรู้จักชีวิตไฮโซด้วยเหรอ คนระดับสูงอย่างฉัน วายแค่เนี้ยฉันมีปัญญาดื่ม ก๊อฟ เอาไปแบ่งกันกิน
จัดปุย
ลาปากละ
แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ก็ลองดู
พร้อมเสิร์ฟครับอันนี้ของท่านแม่ ส่วนอันนี้ของไอ้น้องรัก
ขอบคุณครับ
อันนี้ของผมเองอ้าวแม่มาหนึ่งเป๊ก
ไปพ่อมึงนี่ นี่ไวน์ ไม่ใช่เหล้าขาวมึง
ลืมไปเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราชอบกินอะไร
มา
นี่มันปืนเว้ย
ปืนอะไรมันกล้วย
กล้วยอะไรวะ
พวกอย่างนั้นมัน
อันนี้กินได้ไหม
สี่ คนพวกนี้เป็นใครอ่ะ แล้วเข้ามาในบ้านพี่ได้ยังไง
เฮียตี กลับมาแล้วเหรอคะ เดี๋ยวซีแนะนำให้รู้จักนะคะ คนนี้แม่ของซีค่ะ ส่วนสองคนนี้น้องชายซีเองค่ะ
ฮัลโหล
ใครอนุญาตให้คนพวกนี้เข้ามาในบ้านพี่ครับ
พี่อติคะ ซีรักเดียวใจเดียวกับพี่มาตลอดทำไมพี่ถึงพูดแย่ๆกับครอบครัวซีแบบนี้ล่ะคะ
แล้วที่ซีทำกิริยาแย่ๆใส่ครอบครัวพี่ล่ะ นั่นพี่เหมย เป็นพี่สาวแท้ๆของพี่เอง
พี่เหมย เป็นพี่สาวพี่อติ
ใช่ เป็นพี่สาวของพี่เอง พี่เหมย ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่คนพวกนี้ ออกจากบ้านเราเดี๋ยวนี้เลย
พี่เหมยคะ ซีขอโทษค่ะ ที่คิดว่าพี่เหมยเป็นแม่บ้าน
ถ้าฉันเป็นแม่บ้าน แล้วเธอจะรังแกยังไงก็ได้งั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
จะมาเป็นแฟนน้องชายฉันอะ วุฒิการศึกษาหรือฐานะที่บ้านไม่สำคัญหรอกนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ กิริยามารยาทและความเป็นคนต่างหาก
ซี พี่ว่าเราสองคนอะ เลิกกันเถอะ แล้วก็เอาคนพวกนี้ออกจากบ้านพี่ไปด้วยนะ
พี่อติ ซีรักพี่อติอ่ะพี่อติอย่าไล่ซีเลยนะคะซีไม่ได้อยากไปไหนอ่ะพี่อติ
ออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้ออกไป
พี่อติ ซีไม่ได้อยากไปไหนอะพี่อย่าไล่ซีเลยนะคะ
กลับบ้านเราดีกว่าเราไป
เดี๋ยวก่อน
พี่เหมย พี่เหมยจะให้โอกาสซีอีกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่สิ พี่จะให้โอกาสซี ซีเห็นไวน์ขวดนี้ไหม รู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ 1,500,000 บาท ถ้าซีไม่จ่ายครบทุกบาททุกสตังค์ ไปเจอกันที่ศาลได้เลย
1,500,000
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่กลับบ้านไปขายวัวที่บ้านของแม่ได้
เจ้านายครับ เจ้านายจะไปจีบสาวไม่ใช่เหรอครับทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ครับ
อากาศเมืองไทยทำไมมันร้อนแบบนี้ลูก โอ้
อากาศข้างนอกมันร้อนนะครับ เข้าไปในรถดีกว่านะครับ
ฉันจะไปนั่งข้างหลังกับแม่
ชื่อคิวใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูแล้ว รถคันนี้ คงราคาไม่เท่าไหร่สินะ
อ๋อ พอดีว่าวันนี้ผมรีบอะครับ ผมก็เลยเอารถคันนี้
แม่คะ ก็แค่รถเก๋งธรรมดา หนูว่าก็คงไม่กี่ตังค์ รออะไรอ่ะ ก็รีบไปสิ
แอร์ก็เหมือนจะไม่เย็นด้วยนะ โอ้ย ข้างนอกร้อนมากเลย
เดี๋ยวเอาของแม่ฉันไปเก็บในห้องให้หน่อยนะ
ได้สิ
ตกลงเขาเป็นอะไรกับแกกันแน่เนี่ยฮะ
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ เพิ่งรู้จักกัน
เพื่อนเหรอ ดูก็รู้ละ ว่าเขาแอบชอบแก
ก็น่าจะใช่ค่ะ
นี่ ไม่ได้นะ แม่ดูออกว่าเขาจนแค่ไหนอะ แม่สอนกี่ครั้งแล้วพลอย ถ้าจะมีแฟนอะให้คบแต่คนรวยๆเท่านั้น ใช่ไหม
แม่คะ หนูรู้แล้วค่ะ เนี่ย หนูแค่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ หนูเล็งของหนูไว้ละ
ใครอะ
ก็ประธานบริษัทกันและกันไงคะแม่ เห็นเขาบอกว่า เขาเป็นเพื่อนหนูตอนเด็กๆอะ แต่หนูก็จำเขาไม่ได้หรอกนะคะ รู้แค่ว่า เขารวยมาก แล้วเขาก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศด้วย
จริงเหรอ แล้ว เขาจะสนใจลูกแม่ไหม
แม่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ หนูมีวิธีของหนู
ดีแล้วลูก เก่ง
พลอย แม่ครับ ทั้งสองคนนั่งรถกันมาเหนื่อยๆงั้นเดี๋ยวผมออกไปหาของกินอร่อยๆให้กินนะครับ
ไม่ต้องอะ กลับไปก่อนเถอะ ไว้มีอะไรเดี๋ยวโทรหา
ได้ งั้นผมกลับก่อนนะ สวัสดีครับแม่ บ๊ายบาย
นี่แก
ครับ
ฉันมีเรื่องจะเตือนแกหน่อย
เรื่องอะไรล่ะครับ
ก็เรื่องแกกับลูกสาวฉันไง เพราะว่าแกกับลูกฉันน่ะมันคนละชนชั้นกัน ลูกฉันทั้งสวย ทั้งการศึกษาดี คนธรรมดาธรรมดาอย่างแกไม่คู่ควรกับเขาหรอก
ที่แม่พูดนี้ หมายความว่าไงล่ะครับ
ก็ถ้าแกคิดจะเป็นเพื่อนกับลูกฉันน่ะ มันได้ แต่ถ้าแกคิดจะจีบเขาแล้วก็ฝันไปเถอะ อย่างแก มันก็เหมือนดอกฟ้ากับหมาวัด ฉันไม่มีวันให้คบกันหรอก
ผมเข้าใจแล้วครับ
เออ เข้าใจก็ดีละ ฝากขยะไปทิ้งด้วย
เออคิว
อืม
มึงโดนแม่พลอยเขาว่าขนาดนั้นน่ะ มึงไม่ยอมแพ้หน่อยเหรอวะ
พลอยกับแม่เขาอ่ะไม่เหมือนกันนะเว้ย กูจำได้นะว่าตอนสมัยเรียนอ่ะพลอยเขาเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วกูก็เชื่อว่าพลอยอ่ะเขาไม่เหมือนแม่เขาหรอก
มึงนี่ยังดื้อเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็เอาเหอะ เย็นนี้มึงจะขับรถอะไรไปอ่ะ
ก็คันเดิมแหละ แล้วกูก็กล่าวว่า กูจะไปเซอร์ไพรส์พลอย และบอกความจริงกับพลอยอ่ะ
เออ ขอให้มึงสมหวังแล้วกันนะเพื่อน ไปละ
ขอบใจมากนะ
บาย
บ๊ายบาย
แหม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 แกนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คนที่สาม
แล้วคนที่สองแก
คิวเหรอ คนนี้ก็หน้าตาดีนะแก แต่เสียดายว่ะ จนไปหน่อยอ่ะ ฉันคงไม่เอาผู้ชายแบบนี้มาทำพันหรอก อย่างมากนะ ก็แค่หลอกใช้มัน เอามันมาขับรถให้อ่ะ
จ้าแม่คนสวยเลือกได้
ที่ผ่านมาพลอยไม่เคยชอบผมเลยใช่ไหม ผมได้ยินที่พลอยคุยกับเพื่อนหมดแล้ว ถ้าพลอยไม่ชอบผม พลอยมาให้ความหวังผมทำไม
เออ ได้ยินก็ดีละ ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา คนอย่างฉันกับนายเนี่ย มันคนละชั้นกัน ฉันจะบอกให้นะ แค่ฉันลดตัวลงมาคุยกับนายเนี่ย ก็บุญแค่ไหนละ หลีกไป
พลอย มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ไม่เกินหรอกแก คนที่ฉันสนมีคนเดียว คือประธานกันและกัน
คุณคิวครับ มีคนขอเข้าพบครับ
ใคร
เห็นชื่อว่าคุณพลอยนะครับ
งั้นเรียกเข้ามาเลย
ได้ครับ
คุณคือประธานบริษัทกันและกัน ที่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทฉันตอนเด็กใช่ไหมคะ นี่นายมาอยู่นี่ได้ไงอะ หรือว่า
ใช่ครับ ผมเองครับ ผมคือปลาที่คุณกำลังหาวิธีตกอยู่ไงล่ะครับ
แล้วทำไมคุณต้อง
ทำไมต้องขับรถเก่าๆ ทำไมต้องปกปิดตัวเองเพื่อไปเจอคุณใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าผมไม่อยากให้คุณรู้สึกอึดอัดไงล่ะครับ
คิว ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นประธานอะเนี่ยฉันนั่งรอคุณนานมากเลยนะกว่าจะได้เจออะคุณให้โอกาสฉันนะ นะคะ
พอได้แล้วครับ ผมไม่มีวัน เอาผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวอย่างคุณ มาเป็นแฟนหรอกนะครับ และที่ผมยอมลดตัวมาเจอคุณน่ะ ผมก็แค่อยากจะบอกกับคุณว่า มนุษย์เราทุกคน ไม่ว่าจะรวยหรือจน เขาก็มีหัวใจนะครับ อย่าเอาความรู้สึกของเขาไปล้อเล่น เพียงเพราะการเห็นแก่ตัวอย่างคุณ เอาเป็นว่าวันนี้ ผมไม่เคยเจอผู้หญิงอย่างคุณแล้วกัน ประตูอยู่ทางนู้นครับ เชิญครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเติมน้ำมันเท่าไหร่ดีคะ
เต็มถัง
อ๋อเต็มถังนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าคะ พอดีเห็นว่ายางอ่อนนะคะจะให้ทางเราเติมให้เลยไหมคะ
ไม่ต้องอะบ้านมันอยู่แค่นี้เอง
เออแต่มันแบนมากเลยนะคะคุณลูกค้าอุ้ยเห็นมีเด็กน้อยมาด้วยอะค่ะเดี๋ยวยังไงให้ทางเราเติมให้ดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
เออก็ได้
ค่ะ
ยุ่งจริงเว้ย
ค่ะ
เร็วๆล่ะผมรีบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
พอดีว่าฉันอุ้มลูกนานนะคะ ก็เลยเมื่อยมือ แล้วเมื่อกี้ก็มีอะไรเข้าตาไม่รู้ค่ะ ก็เลยถอดแว่น
อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าเธอทำอะไรที่ฉันไม่ชอบ
มิวฮะ เมื่อกี้พี่เจอลูกค้าหน้าตาฟกช้ำอ่ะเหมือนถูกทำร้ายมามีเด็กน้อยมาด้วยมิวรีบไปแจ้งตำรวจให้หน่อยสิ
จริงเหรอพี่งั้นเดี๋ยวพี่ถ่วงเวลาไปก่อนนะเดี๋ยวมิวไปแจ้งตำรวจให้
ได้รีบไปนะ คุณลูกค้าคะพอดีน้ำมันรั่วนะคะยังไงให้ทางเราบริการเช็คให้ก่อนนะคะ
โอ้ยวันซวยอะไรของฉันวะเนี่ย เป็นเพราะเธอนี่ยังตัวซวย ที่ฉันโชคไม่ดีเนี่ยเพราะมีเธออยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ใจะเย็นๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวทางเราจะรีบบริการให้เลยค่ะ
เร็วๆล่ะ
ค่ะ
โอ้ย
อ๋อ ตรงนี้นี่เอง
โอ้ยอะไรอยู่วะเนี่ย
คือตรงนี้มันเสียค่ะอาจจะต้องถอดออกมาค่ะลูกค้า
พอพอพอไม่ต้องทำแล้วปิดฝาโปรงฉันจะไปแล้ว
ได้ค่ะได้ ปิดนะคะ
พอฉันรีบ เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ แกคิดเหรอว่าแกจะหนีฉันพ้นฮะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะถือว่าเห็นแก่ลูกก็ได้
หุบปาก แกเป็นเมียฉัน ฉันจะทำยังไงกับแกก็ได้
คุณอย่าทำอะไรภรรยาคุณเลยนะ
อย่ายุ่ง
คุณตำรวจคะจับไปเร็วนี่เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้หญิงคนนี้ได้แจ้งมาว่า คุณได้ทำร้ายร่างกายภรรยาคุณ
เฮ้ยผมว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ เมียผมเนี่ยเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมา คนอื่นเขาก็เลยเข้าใจผิดว่าผมทำร้ายเมีย
เรื่องจริงค่ะคุณตำรวจ บาดแผลทั้งตัวของฉันเนี่ย ก็ฝีมือเขาเนี่ยแหละค่ะ
โถที่รัก ทำไมใส่ร้ายผมแบบนั้นล่ะครับ คุณตำรวจครับ คือเมียผมเพิ่งคลอดลูกมาแล้วเป็นมาม่าบัวครับ ก็มีอาการหลอนๆแบบนี้แหละครับ นี่พวกแกสองคนมายุ่งอะไรเรื่องผมเมียเนี่ยฮะ
ภรรยาของคุณมีแผลเต็มตัวแบบนี้ ผมปล่อยคุณไปไม่ได้จริงๆครับ
นี่คือคุณ
ไปคุยกันที่โรงพัก
เฮ้ย
รบกวนคุณทั้งสองช่วยดูแลผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
การปกป้องประชาชนเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้วครับ ถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยก็โทรหาได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไป
เฮ้ย
ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะ